ไอ้สัตว์ ก่อนอื่นเลยซื้อนมผง แล้วก็ซื้อพริกไทยดำสัตว์ เยี่ยมมากเลย แล้วซื้อเนื้อปลาเนื้อหมูไอ้เหี้ย แล้วก็อย่าลืมซอสมะเขือเทศถุยไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะซื้อเลย แล้วก็อย่าลืมนมผงคุยซื้อไปแล้วนี่หว่าแล้วก็สบู่ แล้วก็คุยคุยอร่อยชิบหายไอ้เหี้ยเย็ดเค ซื้อมายองเนส ซอสมะเขือเทศแล้วพอมึงซื้อเสร็จจ่ายตังค์ กลับบ้านได้แล้วนะไอ้สัตว์ ไปเอา แล้วจะเตรียมตัวทำอาหารได้อีกแล้วนะไอ้เหี้ย พวกมึงมาแล้ว มีสบู่ มันไม่ใช่สบู่ไอ้สัตว์ชี้ ต่อไปนี้ ถูไปถูชีส แล้วมึงก็ เออเคี่ยวด้วยตีนเลย เคี่ยวด้วยตีน เอาเนื้อหมูมาเนื้อหมูเนื้อหมูไอ้สัตว์ แล้วก็เอามาชิมได้นะไอ้สัตว์ แล้วก็เอาเนื้อหมูมาอีกแล้วทำอย่างนี้งี้งี้งี้ไอ้ไอ้ไอ้ได้ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เฮ้ย มายองเนสกูสัตว์ อร่อยชิบหายเลยอ่าสุดยอดเลย เปิดไฟ เสร็จแล้วมึงก็เตรียมตัว ใส่หม้อเอาชีสไปคนโปะมันก็คือมายองเนสดีๆนี่เองใส่นมสดเข้าไป แล้วก็เอาคุย เตรียมเอาเกลือมา ใส่พริกไทยดำ พริกป่นนี่หว่าเหี้ยแล้วก็จะใส่ข้าวไป ข้าวหรือเหี้ยอะไรวะ พอมึงใส่ลูกเดือเสร็จแล้วเตรียมตัวนะ เสร็จแล้วก็ได้ แดกได้แล้วไอ้สัตว์ยัดเข้ อร่อย อร่อยเลย รสชาติเฮี้ย
Nästa gång äter vi dina McFive.
มากเลยนะสัตว์เอ้ย